เด็กๆพร้อมไหมครับ เราไปเรียนกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูเก่งอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องจำนวนนับที่มากกว่า 10 ล้านครับผม มานะครับมา ครูเก่งก็จะเอามายกตัวอย่างเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเราเรื่องโลกร้อนภาวะเรือนกระจกนะครับ ก็ยกตัวอย่างปริมาณก๊าซของ ภาวะเรือนกระจกพ.ศ. 2555 นะครับบูรณาการกับวิชาสังคมเนาะ มันก็จะมีหลายประเทศครับที่ไม่ถึง 10 ล้านครูเก่งก็จะเลือกประเทศสิงคโปร์เพราะมันถึง 10 ล้านกับฟิลิปปินส์ถึง 10 ล้าน มาดูตัวอย่างกันนะ นี่เลยจะเห็นได้ว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ยมีพื้นที่น้อยที่สุดในอาเซียนนะครับแต่มีก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมากถึง 13,520,000 ตันนะครับเรามาดูแยกตามหลักกันดีกว่าว่าแยกอย่างไรนะถ้าตามหลักนี้เลยครับหลักหน่วยเลข 0หลัก 10 เลข 0 หลักร้อยเลข 0 หลักพันเลข 0 หลักหมื่นเลข 2 หลักแสนเลข 5 หลักล้านเลขหลัก 10 ล้านเลข 1 ซึ่งมีทั้งหมด 8 หลักนะครับ ทีนี้เราก็ จำแนกได้แล้วนะครับเนาะดูแล้วเราลองมาเขียนกลับนะครับเป็นเลขไทยดูว่าจะเขียนได้อย่างไรดูนะเลขไทย เนี่ยเหมือนกันครับ เปลี่ยนจากเลขฮินดูอาราบิกเป็นเลขไทยแค่นั้นเองครับเลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 2 แล้วก็ 0 4 ตัวอ่านว่า 13,520,000 นะครับเราอ่านอย่างไรตัวหนังสือเราก็เขียนอย่างนั้นครับนี่เลย 13,520,000 โอเคไหมครับนะ มาดูอีกประเทศหนึ่งนะครับคือประเทศ ฟิลิปปินส์นะครับก็คือมีปริมาณก๊าซเรือนกระจกเท่ากับ 81,591,000 ตันเยอะพอสมควรใช่ไหมครับ มาแยกตามหลักครับเหมือนเดิมครับ หลักหน่วยเลข 0 หลัก 10 เลข 0 หลักร้อยเลข 0 หลักพันเลข 1 หลักหมื่นเลข 9 หลักแสนเลข 5 หลักล้านเลข 1 หลัก 10 ล้านเลข 8 นะครับเมื่อเราแยกเสร็จแล้วลองเขียนกลับครับเป็นเลขไทยอย่าลืมนะครับเราก็ต้องฝึกเขียนเลขไทย เหมือนเดิมเขียนเหมือนฮินดูอาราบิกเลยแต่เปลี่ยนเป็นเลขไทยแค่นั้นเองซึ่งอ่านว่า 81,591,000 อย่าลืมจุลภาคหรือลูกน้ำนะครับระหว่างเลขระหว่างหลักพันกับหลักร้อย1ตัวนะครับแล้วก็ระหว่างหลักล้านกับหลักแสนอีก1ตัวโอเคไหมครับถ้าหลัก10ล้านเนี่ยจะมี2ตัวนะครับลูกน้ำหรือจุลภาคนะครับ ตัวหนังสือเราอ่านอย่างไรเขียนตัวหนังสืออย่างนั้นครับ 81,591,000 โอเคไหมนะครับ ดูต่อไปทีนี้เมื่อเราเขียนได้ชำนาญแล้วนะครับ มาทบทวนต่อว่า100ล้าน 1,000 ล้าน 10,000 ล้านเนี่ยเขียนกลับไปกลับมาได้อย่างไรนะครับ 10 10 ล้าน 10 10 ล้านเท่ากับ100 ล้านยังไงอะคุณครูเหมือนเดิมครับก็10 10มีค่าเท่ากับ100ไงใช่ไหมครับ10 10มีค่าเท่ากับ100เพียงแต่เราเติมล้านเข้าไป10 10 ล้านก็เท่ากับ100 ล้านนะครับ10ร้อยล้านก็มีค่าเท่ากับ 1,000 ล้าน10ร้อยมีค่าเท่ากับ 1,000 เนาะโอเค10พันล้านเท่ากับ 10,000 ล้านก็10พันเท่ากับ 10,000 10พันล้านก็เท่ากับ 10,000 ล้านโอเคไหมตามหลักลูกคิดถ้าเกิดใส่ลูกคิดที่ดูเนี่ยครับเนาะเราก็จะเข้าใจเพิ่มขึ้นคิดกลับไปคิดกลับมาย้อนไปย้อนมานะครับ ต่อนะครับทีนี้เราลองมาไล่หลักเรารู้10ล้านแล้วเราลองมาดูร้อยล้านบ้างไล่หลักกันใหม่ครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านพอถึงล้านแล้วมันก็เหมือนไล่ใหม่ครับก็เป็น10ล้านร้อยล้านนะครับหลักร้อยล้านจะมี9หลักนะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านนะครับแล้วหลักร้อยล้านเขียนอย่างไรเรามาดูกันนะครับถ้าเลขฮินดูอาราบิกนี่เลยครับ100ล้านเลข1ตัวแรกแล้วก็เลข0อีก8ตัวเลขไทยเหมือนกันครับ คำอ่านก็สะกดนะครับตัวหนังสือเนี่ยสะกดตามที่เราอ่านเลย100ล้านโอเคไหมครับเดี๋ยวเราลองฝึกดูครูเก่งก็ได้ฝากแบบฝึกหัดไว้ให้2แผ่นในเรื่องนี้นะครับเราลองไปทำดูที่ฝากไปแล้วหรือจะหยุด คลิปนี้แล้วก็ลองทำเขียนในกระดาษแล้วถามคุณครูได้ครับ งั้นวันนี้ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะครับ